บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ดุอาก่อนให้สลาม มีดุอาบทหนึ่งนะครับที่สำคัญมากและเราควรจะกล่าวก่อนที่จะให้สลามคือช่วงกล่าวตะชะฮุดแล้วศอลาวาตท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วแล้วก็ให้กล่าวดุอาบทนี้จริงๆมีหลายบทแต่ผมเลือกมา บทหนึ่งเพื่อเราจะได้นำไปกล่าวและเป็นเนื้อหาที่ดีมากนั่นคือดุอาที่ว่าอัลลอฮุมะอินนีอะอูซุบิกะมินอาซาบิญะฮันนัมวะมินอาซาบิลกับรวะมินฟิตนะติลมะฮยาวัลมะมาตวะมินชัรริฟิตนะติลมะซีฮิดดัจญาลความหมายคือโอ้อัลลอฮ์เป็นเป็นการขอความคุ้มครองให้พ้นจากความชั่วร้ายสี่ประการฉันขอความคุ้มครองโอ้อัลลอฮ์ฉันขอความคุ้มครองให้พ้นจากอาซาบญะฮันนัมการลงโทษแห่งนรกญะฮันนัมอันนี้เป็นสิ่งที่เราจำเป็นต้องขอดุอาต่ออัลลอฮ์เสมอให้เรารอดพ้นจากการลงโทษในนรกญะฮันนัมเพราะใครก็ตามที่ได้รับการปกป้องให้พ้นจากการลงโทษในนรกแล้วฟะกัดฟาซอัลลอฮ์บอกอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมฟะมันซุฮซิฮะอานินนาริวะอุดคิลัลญันนะตะฟะกัดฟาซใครก็ตามที่ถูกปกป้องให้พ้นจากไฟนรกถ้าพ้นจากไฟนรกแล้ว แน่นอนว่าจะได้เข้าสวรรค์ของอัลลอฮ์แต่คนที่ได้เข้าสวรรค์ของอัลลอฮ์อาจจะเป็นไปได้ว่าถูกลงโทษก่อนหรือเปล่าดังนั้นแสดงว่าถ้ารอดพ้นจากไฟนรกแล้ววะอุดคิลัลญันนะฮ์อัลลอฮ์บอกว่าจะได้เข้าสวรรค์ฟะกอดฟาซแน่นอนเขาจะ ได้รับชัยชนะอย่างแท้จริงแล้วดังนั้นนี่เป็นสิ่งแรกที่เราขอในช่วงก่อนจะให้สลามซึ่งก่อนจะให้สลามเนี่ยเป็นช่วงดุอามุสตะญาบเนื่องจากว่ามันเป็นท้ายของการละหมาดซึ่งการละหมาดมันคือการตอบรับการเรียกร้องของอัลลอฮ์ที่อัลลอฮ์ได้ให้ผู้คนประกาศให้มุอัซซินประกาศฮัยยะอะลัสศอลาฮ์ฮัยยะอะลัลฟะลาห์จงมาสู่การละหมาดจงมาสู่ชัยชนะเถิดดังนั้นดุอาก่อนให้สลามจึงจึงเป็นดุอามุสตะญาบเนื่องจากเราตอบรับการเรียกร้องของอัลลอฮ์แล้วให้มาสู่การละหมาดแล้วและตอนก่อนก่อนที่จะให้สลามก่อนที่จะเสร็จการละหมาดจึงเป็นช่วงเวลาดุอามุสตะญาบเหมือนกับช่วงตอนท้ายของการถือศีลอด ดังนั้นเมื่อเราขอแล้วขออะไรขอสิ่งที่มันจำเป็นที่สุดให้รอดพ้นจากการลงโทษในนรกญะฮันนัมวะมินอาซาบิลกับรประการที่สองขอให้พ้นจากการลงโทษในหลุมฝังศพซึ่งคนที่รอดพ้นจากการลงโทษในนรกญะฮันนัม ก็ไม่แน่ว่าจะถูกลงโทษในในหลุมฝังศพก่อนหรือเปล่า นะเพราะบางคนอาจจะมีความผิดติดตัวบ้างนิดหน่อยใช่ไหมครับนะอูซุบิลลาฮิมินซาลิกขอเราได้อภัยโทษในความผิดบาปของเราและปกป้องไร้พ้นจากความผิดบาปที่จะถูกลงโทษในในกูโบในหลุมฝังศพแล้วก็ในนรกญะฮันนัมเช่นเดียวกันดังนั้นเราจึงจำเป็นต้องขอความคุ้มครองต่ออัลเลาะห์ไม่มีใคร ที่จะได้รับการปกป้องให้พ้นจากการลงโทษในโลกนี้ในโลกหน้าในหลุมฝังศพได้นอกจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาดังนั้น สิ่งที่สองที่เราขอคือขออัลลอฮ์วะอูซุบิกะมินอาซาบิญะฮันนัมอาอูซุบิกะมินเอ่ออัลลอฮุมอินนีอาอูซุบิกะมินอาซาบิญะฮันนัมวะมินอาซาบิลกับรให้พ้นจากการลงโทษในหลุมฝังศพ นะวะมินฟิตนะติลมะฮยาวัลมะมาตและประการที่สามขออัลลอฮ์ให้ฉันเนี่ยได้พ้นจากฟิตนะห์คือความวุ่นวายแห่งการมีชีวิต และความวุ่นวาย หลังจากที่เสียชีวิตไปแล้วว่ามินฟิตนะตินมะฮยาวัลมามาตความวุ่นวายขณะที่เสียชีวิตมีความวุ่นวายต่างๆมากมายโดยเฉพาะฟิตนะห์หรือความวุ่นวายที่เกี่ยวกับศาสนาขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาปกป้องคุ้มครองเราให้พ้นจากความวุ่นวายดังกล่าวและความวุ่นวายที่เกิดขึ้นหลังจากเสียชีวิตหรือขณะเสียชีวิตเช่นเดียวกันและสุดท้าย วะมินชัรริฟิตนะตินมะซีฮิดดัจญาลและให้พ้นจากความชั่วร้ายของฟิตนะห์หรือความวุ่นวายแห่งมะซีฮ์อัดดัจญาลมะซีฮ์แปลว่าผู้ท่องไปบนหน้าแผ่นดินทั่วไปดัจญาลแปลว่าจอมโกหกหมายถึงว่าตัวดัจญาลเองจะเป็นผู้ที่ท่องไปบนหน้าแผ่นดินในช่วงยุคสุดท้ายก่อนจะถึงวันกิยามะฮ์ดัจญาลเป็นหนึ่งในสิบสัญญาณใหญ่ของวันสิ้นโลกซึ่งการขอความคุ้มครองต่ออัลลอฮ์ให้พ้นจากดัจญาลเป็นสิ่งที่นบีและรอซูลทุกท่านเนี่ยได้มาตักเตือนกลุ่มชนของท่านแล้วทั้งที่ ฟิตนะห์ของดัจญาลเนี่ยนะมาในช่วงยุคสุดท้ายของโลกนี้นะ แต่เนื่องจากมันเป็นเรื่องสำคัญที่นบีและรอซูลต่างตักเตือนกันให้ระวังในเรื่องนี้เพราะมันสามารถที่จะหลอกคนให้คนตายฟื้นคืนชีพเอานรกเอาสวรรค์มาให้พื้นดินที่แห้งแล้งมีฝนตกมีอะไรต่างๆดังนั้นถ้าเราเอ่อและเอาสวรรค์เอานรกมาแล้วก็ฆ่าคนแล้วให้ฟื้นคืนชีพขึ้นมาได้ ถ้าเราไม่ได้รับการปกป้องให้พ้นจากฟิตนะห์ของดัจญาลแล้วความชั่วร้ายแห่งฟิตนะห์ของดัจญาลแล้ว ไม่มีใครสามารถปกป้องเราได้นอกจากอัลลอฮ์และนี่คือสี่อย่างที่เราจำเป็นที่จะต้องขอให้รอดพ้นจากความชั่วร้ายเหล่านี้ถ้าพี่น้องสนใจเพิ่มเติมนะนี่เป็นส่วนหนึ่งจากเนื้อหาที่ผมหยิบยกมาหยิบยกมาจากหนังสือคู่มือละหมาดฉบับใคร่ครวญซึ่งเล่มนี้เนี่ยเป็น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 หนังสือที่จะรวบรวมอิริยาบถต่างๆของการละหมาดคำกล่าวต่างๆที่จำเป็นต้องกล่าวพร้อมกับบทเรียนที่จะสอดแทรกเอาไว้เป็นข้อๆนะแล้วก็มีเป็นสีสีเนี่ยอย่างดูอา สำหรับในช่วงอิริยาบถต่างๆตัวบทเป็นสีแล้วก็ความหมายแยกสีแยกคำให้เราได้ได้ใคร่ครวญได้พร้อมกับคำอ่านแล้วก็มีที่มาแล้วก็มีบทเรียนเป็นข้อๆถ้าใครสนใจหนังสือเล่มนี้หรือจำนวนจำกัดแล้วราคารวมส่วนเจ็ดร้อยสี่สิบบาทถูกมากๆนะครับถ้าพี่น้องสนใจพี่น้องพิมพ์ว่าสนใจมาอย่าลืมนำดูอาบทนี้ท่องจำขึ้นใจนะแล้วเอาไปใช้ในทุกวักตูของการละหมาดครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์